ต้องให้แพรวเล่าเดี๋ยวแพรวมีอะไรจะบอกพี่อีก ทุกคนอย่าเพิ่งไปนอนครับมาฟังเรื่องของแพรวก่อน <laughs> มาฟังเรื่องของแพรวก่อน
สวัสดีค่ะ พี่บอยสวัสดี
เอามาเลยให้แพรวเล่าได้อีกหนึ่งเรื่อง
อืม
ให้แพรว
ได้
เรื่องสุดท้ายก่อนที่จะไปนอนคืนนี้
อืม
จะเล่าเรื่อง
แค่อยากจะบอกว่า
เล่าเรื่องใครเล่าเรื่องใคร
เลือกเดี๋ยวคิดก่อนนะเรื่องพี่ เอาเรื่องพี่ไม้ก่อนแล้วกัน
เอาพี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่พี่ขอถามก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้พี่ถามมาเลย
ตอนนั้นเนี่ยที่แบบพอเราเห็นพี่โป๊ปเนี่ยเขามี love scene กับนางเอกในละครใช่ไหม พอเราเห็นปุ๊บ
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าอกหักใช่ไหม แบบมันเจ็บเจ็บมันเจ็บหัวใจเลยป่ะ
อืม ใช่
หรอมันปวดปวดปวดใจเลยใช่ป่ะ แล้ว
ใช่พี่พี่เคยฟังเพลงอันนั้นไหม
เพลงอะไรกัน
อย่าเกลียดอย่าเกลียดกันในวันที่ฉันอ่อนไหว
เออ เพลงใครอ่ะ
อย่าจากไปของ ของไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะของ
อันนั้นเมื่อกี้
ลืมแล้ว
เมื่อกี้คือร้องเพลงเหรอ
อืม
<laughs>
เพลงเนี้ยหนูฟังมาตลอดไงพี่
อะไรนะ อะไรนะ
เพลง อย่าเกลียดกันอย่าทำให้ฉันอ่อนไหวไง
อ๋อแต่เมื่อกี้คือร้องเพลงแล้ว
ใช่
โอเคอ่ะเสร็จแล้วพี่คำถามก็คือพี่อยากรู้ว่า พอเราอกหักเนี่ย
อืม
แล้วกี่วันเราถึงหายทำยังไงถึงหายทำยังไงถึงหาย
ก็ รออีกสักพัก สั่งซื้อหนังสือมาของพี่โป๊ปอะ
หนังสืออะไรหนังสืออะไร
หนังสือนิตยสาร
เออแล้วยังไงยังไง
ก็เลยดูรูปเขาแล้วแบบก็หล่อดีแหละแต่หนูว่าพี่บอยหล่อกว่า
เออแล้ว ไงแล้วไงต่อ
พี่บอยสูงกว่าเขาอีก
อันนี้ปุ๊บปุ๊บก็หล่อดีแหละแล้วแล้วแล้วยังไงต่อ
อืม ก็ รอพี่บอย
อ๋อไม่หมายถึงว่า พอหมายถึงว่าพอรูปเห็นเห็นเขาก็หล่อดีก็เลยหายงอนเขาอย่างนี้
อื ม ใช่พี่บางทีนะเป็นบางอารมณ์วันไหนเหนื่อยก็
อ๋อเป็น
วันไหนเหนื่อยก็อารมณ์จะไม่ดีเลย <laughs> เรื่องพี่โป๊ปอะ
แล้วแล้วปกติบางทีเราเรามีแบบบางทีที่แบบเราแบบ เอารูปพี่โป๊ปมาคุยด้วยไหมเคยไหม
เคยพูดในใจค่ะ
เราเคยพูดในใจเหรอเช่น
ก็อยากจะ
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
อยากให้พี่โป๊ปมาสุราษฎร์
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ ตอนที่เขา ตอนเขามาสุราษฎร์อ่ะพี่หนูไม่ได้ไปเลยเพราะว่ามันไกล
อ๋อมันไกลหมายถึงพี่พี่โป๊ปยังไม่
ใช่
พลาด
หืม
พี่โป๊ปเคยมาสุราษฎร์ยัง
เคยแล้วมาสามครั้งแล้วแล้วก็เคยไปฟอร์มูลด้วย <laughs> ที่ที่ ที่พังงานอ่ะ อืม
คืออะไรอ่ะ
ไปฟอร์มูล แกไปหาสาวๆมั้งที่ไปฟอร์มูลเนี่ยหนูเห็นใน
เอ้ยไม่ใช่ เขาไปทำงานเขาไป
เพจแกเมื่อก่อน
เขาไปทำงานเขาไปทำงาน
อ๋อ
เออ
อืม
เวลาเขาไปเขาก็ไปทำงาน แต่ทีนี้ทีนี้ แบบว่าแล้วเราเราเคยเจอพี่โป๊ปไหมได้ถ่ายรูปกับพี่โป๊ปไหม
นะอืมเคยเจอตอน เดี๋ยวที่ก่อนนะเคยเจอตอนมสามแล้ว
เหรอ แล้วตัวจริงเป็นพี่โป๊ปหล่อไหมหล่อไหม
อืม หล่อมาก
หล่อมากเหรอ แล้วเรา
อืม
ได้ได้เดี๋ยวนะ แล้วเราได้คุยอะไรกับพี่โป๊ปมั้ง
ก็ ไม่ได้คุยเลย ได้คุยเป็นบางคำตอนนางมาสุราษฎร์อ่ะ
แล้วเราได้บอกพี่โป๊ปไหมบอกว่าพี่โป๊ปอย่าไป love scene กับคนใครนะหนูหวงบอกไหม
จ้า
นะ
ยังไม่เจอนางเลยปีนี้
หรอเดี๋ยวถ้าเกิดเจอจะพูดเลยไหม
ก็พูดเลยแหละ
พูดอะไรพูดอะไร
<laughs> ว่าคิดถึง
แล้วก็บอกด้วยบอกว่า
บอกว่า
อย่าไป love scene กับนาง
คิดถึง
เอกต้องบอกเขาด้วยนะ
ใช่
บอกหนูหวง
อืม
โอเคป่ะ
โอเคค่ะพี่บอยพี่บอยเคย
ได้
พี่พี่บอยเคยดูเมียเมียเมียอาชีพไหม
มีอาชีพ ที่ที่ไม้ไม้วลิตเล่น
ใช่ที่ที่เมื่อก่อนเขาเอา teaser ของบุพเพมานั่นนั้นมารวมกับ เมียอาชีพไง
ซึ่งซึ่งหมายถึงว่า
เห็นพี่โป๊ปนั่งข้างเบลล่าใช่ไหม
เออแล้วไงแล้ว
แล้วพี่ปังแบบ น้อยใจพี่ปังน้อยใจเพราะว่าพี่โป๊ปไม่สนใจ
พี่ปางเนาะ
พี่โป๊ปไม่สนใจพี่ปัง
พี่ปางน้อยใจแล้วแล้วไง
ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้ว
น้อยใจก็คือแบบ
แล้วรู้ได้ไงว่าพี่ปางเขาน้อยใจ
ในละครอ่ะ
อ๋อในละครในละคร อ๋ออ๋ออ่ะ สุดท้ายแล้วอยากจะเล่าเรื่องอะไรให้เล่ามาหนึ่งเรื่อง
ฝันดีนะพี่บอย
เล่าก่อนสิให้เล่าหนึ่งเรื่องก่อน
คิดถึง โอเค พี่บอยมีเรื่องจะบอก
เออ เออวิเล็กจะบอกว่าอะไร
เรื่อง เกต
เกวลินทร์เหรอ
อืม
ทำไมเกวลินทร์ทำไม
หนูเคยเอารูปพี่เวียไปโชว์ให้พี่เกต
<laughs> แล้ว <laughs> ทำไมโชว์ว่าอะไรโชว์ว่าอะไรยังไงยังไง
โชว์แล้วพี่เกตทำอย่างนี้
หมายถึงว่าเอาไปโชว์ให้พี่เกดดูทำไม
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันก็ก็ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนคุยไงตอนพี่เกตมาธนาคารอะ
ธนาคารที่ไหน
บูธของธนาคารที่
ที่ไหน
ธนาคารในงานเลยไทยแลนด์สมาร์ทมันนี่อะพี่บอยรู้จักไทยแลนด์สมาร์ทมันนี่ปะ
อ๋อ เออเออเออ Thailand Smart Money แล้วแล้วไงแล้วไง
เอ็มซีหล่อมาก
เออเอ็ม
ขอบอกเลย
เอ็มซีหล่อ หล่อกว่าไอเกสอีกเหรอ
<laughs> ใช่
แล้วยังไงแล้วเราก็เลยเอาเอา เอารูปของพี่เวียไปให้ไอเกสดู
ใช่
เพื่อบอกว่าอะไรเพื่อเพื่อจะบอกว่าอะไร
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อะไรนะอะไรนะ
ฮะ
อ๋อบอกว่าหน้าคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มั้ง
แล้วเกส
อเล็กอะหน้าคล้ายเวีย
แล้วเกสทำไงเกสทำไง
เกตก็เฉยๆ
เฉย
พี่เกตแกเฉยๆอืม
ๆแล้วเราได้ถ่ายรูปคู่พี่เกสด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
เหรอ หมดหมดยังเรื่องเล่าหมดยัง
อืม หมดแล้ว
สรุปคือ เอ็ม ซี หล่อกว่าพี่เกส
ใช่
อ๋อ เอ็ม ซี หล่อกว่าพี่เกส ถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าคราวหน้า เอ็ม ซี พี่เกสมา แล้วก็ เอ็ม ซี คนนี้มาเราจะไปเชียร์ใคร
เชียร์พี่เชียร์เชียร์พี่เกตค่ะ
เอาไม่ใช่ เอ็ม ซี แล้วเหรอ
อ๋อไม่แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอเคโอเคสุดยอด
โอเคค่ะ ใช่พี่บอย
แล้ว ฮะ เนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่ง
เออทำไมทำไม
หล่อมากเลย
อะไรนะ
พี่บอยชอบคนชื่อปาวิทไหม
ทำไม
ชอบคนชื่อปาวิทไหมปาวิทหล่อมาก
ทำไม ไหนใครคนไหน
ปาวิทอะหล่อ
ไหนล่ะคนไหน
ปาวิทหล่อที่สุดเลยหน้าเหมือนพี่บอยด้วยปาวิท
คนไหนล่ะ ไหนคนไหนล่ะใครล่ะพี่ชายเหรอ
หืม อ๋อไม่เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน
อ๋อเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนแล้วไงคือเราชอบเขา
ใช่แต่ตอนนี้โกรธเขาอยู่
อ๋อเรา โกรธเขาเพราะอะไร
เขาแย่ง เขามาเขามาว่าพี่โป๊ปว่าพี่โป๊ปเน่ง
<laughs> ไม่ใช่เขาก็มาพิมพ์เฉยๆอ๋อคนเนี้ยเหรอที่ว่าเราเราชอบเขา
ใช่
แต่ว่าเราโกรธเพราะว่าเขามาพิมพ์ถึงพี่โป๊ปไม่ได้เราเราหวง
ใช่พี่
ตอนนี้ก็เลยก็ก็ก็เลยโกรธประวิตรอยู่
ใช่
แล้ว แล้วแต่ว่าเราเราแอบชอบเขาอยู่ไม่ใช่เหรอเขาเป็นรุ่นพี่เรากี่ปี
ใช่ เขาเขาเกิดสามเจ็ดพี่บอยเขาเขาเปิดรีสอร์ทอยู่ที่ภูเก็ตอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วเราจะได้เจอเขาอีกไหม
ก็ไม่ได้เจอเลยพี่ช่วงนี้อยากเจอเขา
อ๋ออยากเจอแล้วเหรอแต่เรา
เขาเหมือนพี่เลย
ก็โกรธแต่ว่าก็อยากเจอ
อืม
แล้วแล้วเราเราเราเคยบอกเขาไหม
ผมขอโทษเขา
แล้วเราเราเคยบอกเขาไหมว่าเราชอบเขา
อืม ก็ไม่เคยแต่แอบชอบ
แอบชอบเหรอ
แต่ไม่กล้าพูดอ่ะเดี๋ยวแฟนเขาว่าพี่บอย
อ๋อเขามีแฟนแล้ว
ใช่
อ๋อเขามีแฟนแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา เราเรา
ค่ะ
ถ้า ถ้าเขามีแฟนแล้วเราปล่อยเขามีแฟนไปเราไป ชอบคนโสดๆดีกว่าดีป่ะ
ใช่ดีกว่า
นะพี่โป๊ปไงตอนนี้พี่โป๊ป
อืม
ชอบพี่โป๊ปดีกว่า
พี่โป๊ปผม
ใช่
อืมประมาณนั้นแหละ
นะ
อืม คุณชิตะวัน
ว่าไง
สงสารคุณชิตะวันจังเลยอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องเร็วจังอ่ะ
เห็นฉากร้อง เห็นฉากร้องไห้แล้วแบบเศร้าตามอ่ะ
เอาเหรอนี่วันนี้ไม่รีบไปนอนแล้วเหรอ
อืม ไม่รีบแล้ว
ไม่รีบแล้วเหรอทำไมอ่ะ
คิดถึงพี่บอย
คิดถึงเหรอแล้วไม่คิดถึงคิดถึงระหว่างพี่กับพี่โป๊ปคิดถึงใครมากกว่ากัน
พี่บอยค่ะ
เอาเหรอเอาในบอกชอบโป๊ปที่สุดไง
อืมไม่ไม่ได้คุยกับนาง
อะไรนะ
แบบ ไม่ได้คุยกับนางเลยช่วงนี้นางไม่มางาน
อ๋อไม่ได้คุยกับนางในช่วงนี้ปกติคุยกันบ่อยหน่อย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุย
ใช่ ค่ะ
อ๋อแล้วเคนภูมิภูมิล่ะเคนภูมิภูมิ
ก็ไม่ได้คุยเลย
แล้วอย่างเคนภูมิภูมิอย่างเงี้ยเขาเขามีแฟนแล้วอย่างเงี้ยเราเราเราหวงไหมเราหวงเขาไหม
ก็ห่วงค่ะ
หวงเหรอ
ค่ะ
หวงหวงยังไง
ห่วงมากเลย
หรอ ยอมไม่ได้
ค่ะ ใช่
ยอมไม่ได้
พี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
อะไรเดี๋ยวอะไรอะไรอยู่ดีจะไปได้ไงล่ะเดี๋ยวบอกไม่ไปไง
คิดถึง ไปแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ไปแล้ว
อะไรนะ จะไปไหน
พี่บอย
ฮะ
ไปนอนแล้ว
เอาอะไรเมื่อกี้บอกจะคุยไง
เออไปนอนแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
พอดี
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไป
รีบไปดูพี่มิก เสียใจ
<laughs> ไปดูไปดูที่ไหนดูที่ไหน
ดูในไอจี
อ๋อตอนนี้คือพี่มิกไลฟ์อยู่
ไม่ค่ะไม่ไม่ไลฟ์ไปส่องแก
ออกไปส่องก็คือหมายถึงว่าคือคืออยู่ดีๆก็แบบคิดว่าเอ๊ะ แบบไลฟ์อยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะไม่ไม่คุยแล้วดีกว่าไปดูพี่มิกดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พี่แต่คิดถึงพี่นะ
คิดถึงพี่แต่ว่าแต่ว่าจะวางจากพี่แล้วเดี๋ยวไปดูมิกก่อนดีกว่าใช่ไหม
<laughs> ยัง
ฮะ
ไม่พี่เพื่อนหนูอะมันเม้นกันเต็มเลย
อ๋อเพื่อนเราเม้นเหรอแล้ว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 พอพอดูพี่มิกเสร็จแล้วไปดูใครต่อ
อืม ก็หมดแล้วนอนเลย
นอนเลยเหรอ
ดูพี่ไม้ต่อ
อ๋อพี่ไม้ต่อก่อนพี่ไม้ก่อน
อืม ไม้ภัทรเดช
เออพี่ไม้ก่อนก็พอพอดูมิกปุ๊บแล้วก็ก็พี่ไม้ต่อก่อน พอพี่ไม้ปุ๊บ
ใช่
พอพี่ไม้ปุ๊บก็นอนเลย
ใช่พี่
แล้วแล้วคืนนี้เราจะฝันถึงใครดี
ฝันถึงพี่บอยก่อน
อ๋อถึงพี่ก่อนฝันถึงพี่ปุ๊บแล้วก็จะบอกว่าบอกเลิกพี่แล้วก็ไปฝันถึงใครต่อ
อืม ก็ไม่บอกเลิกแล้วอะฝันพี่พี่บอยไง
อ๋อพี่คนเดียวเลยแล้วเมื่อคืนฝันถึงใครเมื่อคืนฝันถึงใคร
อืม ฮะ
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนฝันถึงใคร
ก็ไม่ได้ฝันแล้ว
<coughs> ไม่ได้ฝันหรอ
ฝันเรื่องอื่นเลยพี่
อะไรนะ
นอนนอน นอนต่อพี่เมื่อวาน
เมื่อคืนฝันว่าอะไรเมื่อคืนฝันว่าอะไร
ฝันว่า จำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้หรอ
อืม
แล้วไหนไหนลอง
พี่จะไปทำอะไรต่อไหมอ่ะ
อะไรนะ
เกรงใจพี่
โอ้ยขนาด
พี่จะไปทำอะไรต่อไหม
ไม่ต้องเกรงใจพี่อยากคุย
ไปก่อนนะคะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อายเพื่อนนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหนจะรีบไป
เออ
จะรีบไปไหน
รีบไปนอนนะพี่
ไม่ได้นอนจริงหรอกไม่ได้นอนจริงหรอกคุณจะไปไหน
เออพี่อยากไปนอนแล้ว
เดี๋ยวคน
บ๊ายบาย
ก่อนพี่ถามก่อนคนนี้ใครคนนี้ใครคนที่ชื่อ N A M Z น้ำนี่ใคร
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เพื่อนป่ะเพื่อนป่ะ
ไม่ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
มีเพื่อนในนี้มีมีเพื่อนเข้ามาเม้นต์บ้างยัง
เม้นแล้วแต่หนูไม่ชอบเพื่อนนะเพื่อนมันแบบเออ ชอบบูลลี่หนูนะพี่บอย
เราไม่ได้เราห้ามบูลลี่กันนะห้ามบูลลี่ ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เราเราแบบว่า
จับบล็อกให้หมดเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวจับเพื่อนบล็อกให้หมดเลย
<laughs> เราก็ไม่ต้องไปบล็อก เราไม่ต้องไปบล็อกครับ
ก็อยากบล็อกพี่
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่า เนี่ยอันนี้พี่จะสอนถ้าเกิดว่าใคร ใครที่ บูลลี่เราเราต้อง บอกเขาว่าอย่า อย่ามาบูลลี่ เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วก็พี่จะบอกเพื่อนๆน้องแพรวด้วยว่าห้ามบูลลี่คนอื่น เราเป็นคนเหมือนกันเราต้องห้ามบูลลี่กันไม่ดี ห้ามมาบูลลี่น้องแพรวโอเคไหม
ค่ะถ้างั้นไปก่อนนะพี่บอย
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวป้าตามแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
ป้าตามแล้ว
เดี๋ยวสรุป
ป้าตามแล้ว
สรุปป้าตามหรือว่าหรือว่ามิกมิกตาม
ป้าตาม
ฮะ
ไปก่อน
ป้าหรือมิก
ป้าตาม
ป้าหรือมิก หรือว่าหรือว่าไม้
ป้าป้า พ่อพ่อพ่อ พ่อตามแล้วไปนอนแล้ว
ใช่ปะ อะไรนะ
ไปนอนแล้วนะพี่บอย
ไปนอนแล้วเหรอพี่ยังไม่ได้บอกฝันดีเลย
อืม ถ้างั้นฝันดีนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิหมายถึงว่าพี่อ่ะพี่อ่ะ
อืม
พี่พี่ยังไม่บอกฝันดีเลยเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
อ่าพี่บอกมาเลย
อะไรนะ
พี่บอกมาเลย
พี่อยากคุยอีกสิบนาทีก่อนแล้วพี่ค่อยบอก
<laughs> พี่หนู หนูจะไปแล้ว
<laughs> โอเคโอเค
แม่กอน
พรุ่งนี้
บาย
พรุ่งนี้อยากคุยกับใคร
อืม
พรุ่งนี้อยากคุยกับใคร
อยากคุยกับพี่พี่บอยไง
ใครอีกใครอีกเดี๋ยวพี่จะชวนมาคุยด้วย
พี่เกต
พี่เกสเหรอ
พี่เกต
อยากคุยกับพี่เกสใช่ไหม
อืม
อยากถามเกสนะว่า
อืม
วันนั้นที่หนูอ่ะบอกว่า เอ็ม ซี หลอกกว่าพี่เกสโกรธไหม
เอาละเอาละ
เอาไหม
ไปก่อนเอาก็ได้
อะไรนะ อะไรนะ
อืม เอาก็ได้
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
อืม
แล้ว
ใช่
ดูไหมหรือมิกก่อน
พี่บอยไม่เป็นไรหนูก็เดี๋ยวไปเรียนที่อื่นก็ได้
ไปเรียนที่ไหนคืออะไร
ไม่อยากเจอเพื่อน
โอ้
เพื่อนที่อยู่ในห้อง
อย่าเราอย่าไปไอ้นั่นเราอย่าไปคิดมาก
อืม
แต่เราบอก
ใช่พี่หนูจะไปอยู่กับพี่ที่ชลบุรี
เราบอกเพื่อนเลยว่าเราบอกเพื่อนว่าอย่าอย่าว่าเราเราไม่ได้ทำอะไรให้เธอโอเคไหม
โอเคพี่
เออเรายิ้มเรายิ้ม
พี่เดี๋ยวไปเจอพี่ส่วนตัว
เกยิ้มบอกว่า
เดี๋ยวไปเจอพี่ที่
แพลว
อีเวนต์
แพลว
อืม
ถ้าใครมาว่า
ค่ะ
แพลวบอกไปเลย บอกว่า
อืม
บอกว่า นี่ฉันน่ะเพื่อนบอยนะบอกไป
ค่ะ
ใช่ป่ะยิ้มอย่างเงี้ยยิ้มแบบ ฉันเพื่อนบอยนะฉันเพื่อนบอยปกรณ์นะ
ฉันเป็นบอยนะ
บอก
ฉันเป็นบอยปกรณ์นะ
ฉันเพื่อนบอยอุปกรณ์นะพูดไปเลย
ฉันเป็นบอยปกรณ์นะ
เออเออเออใช่ห้ามห้าม
พี่บอยไปก่อนนะ
เออ
บาย
ถ้าเกิดว่าใครใครมาว่า
นอนก่อน
มาฟ้องพี่นะโอเคป่ะ
อืม โอเคค่ะ
ถ้าใครมาว่าแล้วพูดไปเลยว่าอะไรพูดว่าอะไร
บาย ฉันเป็นบอยปกรณ์
เออเออใช่โอเคนะแพลวก็คุยกันใหม่นะแพลว
โอเค บาย
ฝันดีนะ
สวัสดี
แล้วเดี๋ยวไปดูมิกหรือว่าไม้ก่อน
มามีก่อนมีก่อน บาย
<laughs> โอเคบ๊ายบายแพลวเจอกันนะเจอกันนะเพื่อน
บาย บาย โอเค
<laughs> บ๊ายบาย